ผลสำรวจปีที่แล้วเนี่ยบอกว่า 76% ของคนไทยทุกช่วงวัยเนี่ยนะคะไม่เคยหยุดใช้สื่อสังคมออนไลน์แม้แต่วันเดียว เป็นค่าที่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในเอเชียใต้เอเชียตะวันออก แล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยเขาอยู่ที่ 47-49% เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่หมดไปกับเนี่ยทำงานกับเรียนเยอะกว่านะ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อความบันเทิง 3-4 รวมๆกันแล้วก็ปาเข้าไป 8-10 ชั่วโมงได้ แล้วก็ผลสำรวจอันนี้เป็นประเด็นหลักของการสำรวจเรื่องสุขภาวะทางดิจิทัลนะคะ เราแบ่งออกเป็น 5 มิติ ก็มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพสังคม ผลิตภาพการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ และการเป็นพลเมืองดิจิทัล ซึ่ง มิติที่ 4 ผลิตภาพการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเราจะเก็บจากกลุ่มคนทำงานนั่นคือกลุ่มอายุ 18 ถึง 60 ปีนะคะ ก็เลยจะไม่เห็นในช่อง Baby Boomer นะคะ
ครับ
ตัวสีดำๆเนี่ยคือค่าเฉลี่ยต่ำสุดเต็ม 5 คะแนนนะคะ เป็นค่าเฉลี่ยของข้อคำถามทุกข้อในแต่ละด้านรวมกัน ปรากฏ Gen Z อายุ 15-27 ปีในปีนี้นะคะต่ำสุดทุกด้านยกเว้นสุขภาพสังคมสูงสุดด้านเดียวนะคะอันนี้บอกอะไรบ้างเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นบทสรุปว่า
ครับ
Gen Z เนี่ยเขาค่อนข้างปล่อยวางได้ยากเมื่ออยู่ในสื่อสังคมออนไลน์เนาะรู้สึกต้องนำเสนอตัวตนนะคะให้ดูดีบางทีอาจจะต้องมีการปรับแต่งภาพหรือ อะไรที่ไม่ใช่ตัวตนของความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
สื่อสังคมออนไลน์ทำให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลงนะคะแล้วก็ประเด็นต่อไปที่น่าสนใจพอลองมาดู Gen Y นะ Gen Y เนี่ยมีค่าคะแนนสูงสุดในเรื่องของสุขภาพจิตและการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะพอมาดูบทสรุป
ครับ
Gen Y คือเขาบอกว่าตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เรื่องของร่องรอยทางดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วก็
ครับ
เช็คข้อมูลก่อนที่จะแชร์ต่อนะคะว่าถูกต้องเป็นข้อมูลเป็นจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็รู้วิธีรับมือกับภัยออนไลน์ แล้วก็มีเรียกว่าภูมิคุ้มกันในโลกดิจิทัลที่ค่อนข้างดีหรือ Digital Resilience นะคะ
ครับ อาครับผม